ตอนแรกนะคะ ก็ตอนแรกที่จะมายกมือเนี่ยจะมาคุยเรื่องกาแฟค่ะแต่ว่าฟังจากอาจารย์จบแล้ว กาแฟก็จบแล้วค่ะ จะไม่ไหล
เราจบกันไปแล้ว
จะไม่ไหลกลับไปคืออย่างที่พี่ที่หน่อยพูดตอนแรกอ่ะถ้าไม่เห็นทุกข์อ่ะมันจะไม่เห็นธรรมตอนแรกเอก็เลิกเลิกหยุดหยุดนั่นแหละค่ะ จนวันที่ทำให้ ที่กินแล้วก็แบ่งชุนกินแล้วชุนก็ไม่สบายมากอ่ะ ตอนเช้าแล้วชุนไม่สบายมาก แล้วชุนประกาศเลิกกาแฟค่ะ ถึงมันจะช็อกเหมือนฟ้าผ่านะคะ แต่ว่าก็เห็นแล้วว่าชุนน่ะทุกข์ ก็รู้ว่าการกินกาแฟตัวเองอ่ะทำให้คนอื่นน่ะทุกข์ไปเบียดเบียนคนอื่น ในเวลาเดียวกันวันที่ตัวเองเลิกกินน่ะ อาการลงแดงอยากกาแฟที่มันปวดหัวไม่สบาย มันก็เบียดเบียนตัวเองนั่นแหละค่ะพอมันเห็นทุกข์อ่ะว่าเราเบียดเบียนทั้งคนอื่นแล้วก็ตัวเองอ่ะมันก็เลิกได้เลยนะคะ ถามว่ากาแฟยังหอมไหมมันก็หอมนะคะแต่หอมแต่มันไม่ได้เป็นผัสสะเพราะรู้แล้วว่ามันเบียดเบียนนะคะนั่นก็เลยเป็นเรื่องของกาแฟที่ว่าเลิกได้เลยค่ะ ไม่หวนกลับไป เรื่องที่จะมาส่งการบ้านเรื่องวันนี้ค่ะ มันเป็นเรื่อง ส่วนหนึ่งในชีวิตของเอค่ะ ที่ทำให้เอมีความศรัทธาอาจารย์แล้วก็พ่อครูได้มากขนาดนี้ค่ะ เรื่องของเรื่องคือเอเคยเล่าเรื่องนี้ให้พี่หน่อยฟังแต่นานแล้วค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือสมัยก่อนนะคะ เอก็เป็นเหมือนทุกๆคนโดยทั่วๆไปค่ะ ที่ว่าหลงอยู่ในโลก ว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีใครว่าอะไรดีเราก็ดีด้วยค่ะจนกระทั่งมาถึง จุดช่วงที่ตัวเองได้เรียนปริญญาโทค่ะ ได้ไปเรียนวิชาวิชาหนึ่งค่ะ ผลจากการเรียนวิชานั้นนะคะ มันเหมือนกับ กบออกมานอกกะลาเลยค่ะ ออกมาเจอโลกภายนอกค่ะ แล้วเห็นเลยค่ะว่าโลกที่เราเคยอยู่อ่ะ มันเป็นโลกที่จอมปลอมค่ะ คือวิชาที่เอเรียนเนี่ยเขาคล้ายๆกับการเหมือนกับกระเทาะเปลือกโฆษณาค่ะ ว่าโฆษณาที่เราเห็นละครที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นโลกที่เขาสร้างให้ดูเหมือนสวยงาม ดูดีมีประโยชน์อย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโลกที่เขาสร้างให้เราต้องอยากเป็นอย่างนั้น เป็นแบบอย่างนั้นถึงจะเรียกว่าดี พยายามที่เราจะต้องสร้างตัวตนของเราให้มีความโดดเด่นชัดเจนเหมือนดารานางแบบหรือตัวเอกในโฆษณา แต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้นน่ะ วิชาที่เอเรียนนะคะ เขาชี้ให้เห็นว่าทั้งหมดทั้งปวงนั้นน่ะ มันเป็นความหลอกลวงค่ะ มันเป็นความที่เราอ่ะถูกครอบงำโดยสื่อโดยสิ่งต่างๆ รอบตัวที่เราไม่รู้ แล้วเราก็หลงอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ วันที่เอเรียนวิชานั้นจบ เอก็มาทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องของการกระเทาะเปลือกสิ่งที่เราเห็นผ่านสื่อโฆษณาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าวิทยานิพนธ์ที่มันจบอ่ะ มันไม่ได้ทำให้ความรู้สึกหรือความนึกคิดของเอมันจบนะคะ คือเอติดอยู่ในห้วงทุกข์นั้นค่ะ เป็นเวลาประมาณ 10 ปีค่ะ10 ปีที่เอตกอยู่ในห้วงทุกข์นั้นเพราะว่า คือเอเห็นว่าเฮ้ยโฆษณาแบบนี้มันหลอกดูสิมันหลอกเราพยายามมากนะคะที่จะบอกแม่บอกน้องอะค่ะว่าเนี่ยพยายามจะชี้ให้เขาเห็นอะเห็นไหมประโยชน์ตรงเนี้ยเขาหลอกเรานะดูสิในความเป็นจริงเราเป็นไม่ได้อย่างนั้นหรอกดูละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจะอธิบายให้แม่และน้องๆฟังนะคะ แต่มันเหมือนเราเป็นคนนอกค่ะที่เคยบอกกับพี่หน่อยคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องค่ะ คุยกับใครเขาก็รู้สึกว่าเราเป็นคนบ้าค่ะเป็นคนประหลาดค่ะ มันมีผลทำให้เอมีความรู้สึกว่าตอนที่วันที่เอได้มาเจออาจารย์คือ10 ปีแล้วนะเอยังไม่เจออาจารย์นะคะ ช่วงหลังๆที่เอได้มาเจออาจารย์มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ขึ้นไปสมัครเป็นนักศึกษาวิชชารามค่ะ เอก็ได้ไปตอบคำถามบนเวทีว่าเอมีอะไร ความรู้สึกอะไรในใจเอบอกเอไม่อยากเกิดอีกแล้วคือเอเห็นว่าโลกที่อยู่เนี่ย มันมีสภาพที่ หลอกลวงอะค่ะแล้วเราไม่สามารถอยู่กับโลกที่หลอกลวงแบบนี้ได้ทันทีที่เรารู้ความจริงอะเราไม่สามารถอยู่แบบนี้ได้แต่ผลที่ตามมาใน10 ปีนั้นนะคะ พอคุยกับใครไม่รู้เรื่องสิ่งที่เอเลือกก็คือ เลือกที่จะไม่คุยเรื่องนั้นอีกเลยไม่ไปยุ่งกับเรื่องนั้นอีกเลยค่ะ ปล่อยให้มันอยู่เฉยๆเงียบๆไปแล้วก็กลับมา คือไม่ได้กลับไปทำตามโฆษณาหรืออะไรแบบนั้นนะคะแต่ก็อยู่แบบ มองเห็นความจริงแบบนั้นแต่ไม่พูดกับใคร ไม่สื่อสารอะไรค่ะ จนกระทั่งมาถึง วันที่ได้พบอาจารย์ใช่ไหมคะก็ได้เรียนรู้ก็ได้ฟังค่ะ อาจารย์ก็เหมือนเปิดโลกใบใหม่ให้เออีกแบบนึงค่ะทำให้เอเรียนรู้ว่าอ๋อไอ้10 ปีที่เอทุกข์อะทุกข์มันออกไม่ได้อะทั้งที่รู้ความจริงแล้วอะมันเหมือนกับ สิ่งที่อาจารย์สอนคือเอเห็นทุกข์แล้วแหละแต่เอเห็นกิเลสแล้วแหละแต่เอออกไม่ได้เลยค่ะเอก็ยังอยู่แค่ทุกข์กับสมุทัยอะเอไม่สามารถมีวิธี ที่ทำให้นิโรธกับมรรคได้ยังไงวิชาที่อาจารย์คนนั้นสอนหนังสือตำราจากฝรั่งเป็นร้อยร้อยเล่มเลยนะคะที่เออ่านและเอศึกษาพยายามศึกษาลงไปลึกๆๆๆๆมันก็เจอแต่ทุกข์กับสมุทัยค่ะเหมือนที่ในหลวงรัชกาลที่9เคยตรัสว่า เวลาเราเปิดตำราฝรั่งเนี่ยเราก็เปิดไปใช่ไหมคะมันก็น่าศึกษาก็สนใจแต่พอไปถึงจนจบปุ๊บอะ มันไม่มีทางออกค่ะก็ต้องกลับไปตั้งต้นเปิดใหม่ คือสภาพนั้นน่ะเอวนวนค่ะวนวนจนทั้งทันทีที่อาจารย์เริ่มสอนเรื่องอริยสัจสี่ เรื่องการให้ออกจากทุกข์ การจับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค หรือแม้กระทั่งความอยากความสุขลวงสุขแท้เนี่ยมันทำให้เอมีความรู้สึกว่าเอ้ยคำสอนของอาจารย์อ่ะมันเป็นเส้นทางออกของเออ่ะ เอเริ่มเอาเหตุการณ์10 กว่าปีนั้นน่ะกลับมาใคร่ครวญซ้ำค่ะเฮ้ยเรา โง่อยู่นานมากเลยนะคือเรามองไม่เห็นเลยค่ะว่ามันเป็นความอยากของเราอ่ะอยากให้คนอื่นได้อย่างที่ใจเราต้องการเราอยากให้เขา ฉลาด จริงๆคำว่าฉลาดมันเป็นอัตตาของเอนะคือเราอยากให้คนอื่นฉลาดเราอยากให้คนอื่นรู้เท่าทันเหมือนที่เรารู้อะเราไม่อยากให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อแบบนี้ซึ่งตอนนั้นมันเป็นความทุกข์ทรมานเพราะมีความรู้สึกว่าเราช่วยคนอื่นไม่ได้ ย้อนกลับมาที่อาจารย์กับพ่อครูค่ะอาจารย์กับพ่อครูก็มีอุดมการณ์ในการที่จะเผยแพร่ช่วยให้คนพ้นทุกข์ค่ะแต่ท่านทั้งสองไม่ได้มีความรู้สึกว่า ต้องทุกข์ทรมานเหมือนเอนะคะท่านมีความเบิกบานแล้วก็ยินดีในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยออกไปค่ะมีคนฟังมากที่อาจารย์บอกคนเดียวก็เราก็สอน รู้แค่คนเดียวก็โอเควันนี้บรรยายไปแล้วไม่มีใครรู้เลยก็โอเคเราก็พยายามต่อไปค่ะซึ่งตรงนี้มันทำให้เอเห็นถึงความเบิกบาน ขัดแย้งกับสภาพของเออย่างรุนแรงว่าของเอไม่เบิกบานแต่อาจารย์กับพ่อครูเนี่ยมีความเบิกบานตลอดเวลาและสอนซ้ำๆๆๆก็ได้ด้วยนะของเราเนี่ยบางทีพูดซ้ำๆหลายๆทีสมัยก่อนมีความรำคาญแต่ท่านนะพูด คิลานสูตรเนี่ยจากที่เอไม่เคยได้ตั้งใจฟังไปเรื่อยๆๆเฮ้ยฉันเริ่มพอเข้าใจคิลานสูตรท่านก็พูดซ้ำๆได้ค่ะ มันทำให้เอมีความรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้30 กว่าปีกว่าเอจะมาเจอไอ้วิชาที่เรียนตอนป.โทแล้วออกมาจากโลกกบในกะลาเนี่ย เอก็โง่มาอยู่30 ปี อีก10 ปีที่คุณรู้ความจริงแล้วก็ยังทุกข์ จนทั้งมา7 ปีหลังที่ได้มาเจอกับอาจารย์ได้ฟังธรรมะของพ่อครูและอาจารย์ถึงรู้ว่าการออกจากทุกข์เนี่ย มันมีเส้นทางแล้วมันทำได้จริงการทำได้จริงของเอเนี่ยเกิดจาก1เอดูจากคนใกล้ตัวค่ะคือดูจากชุนเนี่ยชุนสามารถลดละ ความอยากให้เอได้ดั่งใจของชุนเนี่ยไปได้มากเอดูจากอาจารย์จากคำสอนดูจากเพื่อนๆที่มาส่งการบ้านดูความเจริญของพี่น้องแต่ละท่านที่เพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วก็ย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเออตัวเองเป็นยังไงเปรียบเทียบว่าตัวเองทุกข์หรือไม่ทุกข์ดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นคราวนี้ย้อนมาถึงเหตุการณ์ไม่ใช่ย้อนก้าวมาถึงเหตุการณ์ณปัจจุบันค่ะ คือเอเห็นเด็กวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยที่ออกไปบอกว่าถูกครอบงำถูกกดทับออกมาแสดงความรุนแรงต่างๆวิธีคิดหรือทฤษฎีที่พวกเขาเอามาพูดกันในกลุ่มวัยรุ่นที่มีความรุนแรงปัจจุบันที่เราเห็นนะคะมันเป็นวิธีคิดแบบที่เอเคยเจอเมื่อ20 ปีก่อนนั้นจริงๆ20 ปีที่เอเรียนเนี่ยคือเอเห็นเลยนะคะว่ามันเป็นแนวคิดเดียวกับเอเพียงว่าตอนนั้นเออาจจะไม่บ้าระห่ำเพราะมีเอคนเดียวไม่บ้าระห่ำที่จะออกไปประท้วงแบบนั้นคือถ้าเอไม่เจออาจารย์และมันอยู่ในวัยเดียวกันตอนนั้นนะเอก็อาจจะอยากออกไปอย่างนั้นเหมือนกันเพราะเอมีความรู้สึกว่ามันควรจะต้องได้รับการแก้ไข แต่ตอนนี้เอเห็นแล้วว่าเขาอยู่ในวังวนทุก10 ปีนั้นของเอ ทุกที่มีแต่เห็นแต่ทุกข์กับสมุทัยแต่เขาไม่เห็นทางออกจริงๆแต่เอเชื่อนะคะเชื่อว่าถ้าเขามีกุศลดีพอแล้วการผลิตสื่อ จริงๆก็เป็นกุศลที่ดีนะคะที่เอได้ไปอยู่แผนกสื่อเหมือนกันการได้ผลิตสื่อแบบนี้อะค่ะออกไปทีละเล็กทีละน้อยถึงมันจะก้องก้องแกงแกงบ้างได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจเอบ้างแต่ว่าถ้ามันทำได้อะมันเป็นช่องทางหนึ่งอะค่ะที่เอจะสามารถสื่อสารหรือพี่น้องทีมสื่ออื่นๆของ แพทย์วิธรรมบุญนิยมหรืออะไรเงี้ยจะได้สื่อสารออกไปให้เขาเห็นว่ามันมีช่องทางออกจากทุกข์โดยที่ไม่ต้องกลับไปใช้ความรุนแรงให้เขาเข้าใจก็ อาจารย์บอกว่าอยากได้อยากไม่ผิดแต่ต้องอยากแบบไม่ทุกข์วันใดวันหนึ่งสิ่งที่พวกเราทำอะค่ะอาจจะดูน้อยนิดเหมือนที่พวกพี่โสบอกเวลาเราไปออกค่ายหรือออกไปตลาดแค่ไปตลาดเนี่ยบอกรู้จักหมอเขียวไหมเขายังไม่รู้จักเลยแต่เชื่อว่าวันใดวันหนึ่งเมื่อถึงจุดนั้นนะคะคนที่มีบุญสัมพันธ์กัน คนที่เกิดร่วมกันมาถ้าบำเพ็ญมาร่วมกันเนี่ยเหมือนที่เราออกตามหาญาติธรรมค่ะวันใดวันหนึ่งเราจะมีหมู่มวลที่พ้นทุกข์มากขึ้นถึงแม้เราจะเป็นกลุ่มชนน้อยๆไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งโลกหรือทั้งประเทศนะคะเป็นกลุ่มชนที่เป็นหมู่มวลน้อยๆแบบนี้แต่ เราก็ถือว่าได้บำเพ็ญได้ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เอได้มา ก็ต้องขอขอบคุณพ่อครูแล้วก็อาจารย์นะคะที่ทำให้เอเจอว่า มันออกจากทุกข์ได้จริงๆแล้วก็นิโรธกับมรรคเนี่ยมันสามารถช่วยเอได้จริงๆขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะเอชื่อเอเนี่ยบรรลุธรรมแล้วนะคะใจพอแล้วนะคะ ใจพอแล้วอาจารย์คนที่มีชื่อที่ลงที่มีคำว่าแล้วเนี่ยรู้สึกจะเป็นเอคนเดียวเลยนะคะ ใจพอเฉยๆยังไม่พอนะคะ สำทับมาว่าใจพอแล้วคือ สิ่งที่เอเล่าให้เราฟังเนี่ย เป็น คิดว่าท่านอื่นๆอาจจะมีสภาวะนั้นอยู่แต่บางท่านก็อาจจะไม่ได้ไป ลงรายละเอียดว่าตัวเองติดอะไรอยู่แบบนี้ค่ะรวมทั้งคำพูดที่พูดถึงเรื่องของการ เรื่องสื่อเรื่องการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะคะ การประชาสัมพันธ์ที่เราได้เห็นเนี่ย มันเปลี่ยน มันเหนี่ยวนำได้จริงๆนะคะมันเหนี่ยวนำได้จริงๆบางทีเข้าไปในเมืองเนี่ย เวลามองบิลบอร์ดใหญ่ๆของเขาอะค่ะที่มันมีอยู่ตามข้างถนนน่ะ เราก็ยังเห็นพลังเหนี่ยวนำของมันสร้างใหญ่ๆเนี่ยนะบางทีมันเพียงแค่ ภาพของ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้เยอะมาก แต่มันกลับทำให้คนคิดต่อไปได้มันกลับไปเสริมกิเลสคนได้อย่างมากมาย อาจารย์เคยพูดถึงเรื่องของพลังเหนี่ยวนำตอนที่ได้ยินใหม่ๆเนี่ยค่ะ ก็ยังคิดว่าพลังเหนี่ยวนำสนิทานพลังที่เหนี่ยวนำมันมีพลังมากขนาดนั้นเลยเหรอกับคำว่าแล้วก็คำว่า ถ้าเราทำสิ่งดีไป ในโลกมันก็เป็นพลังหนึ่งที่ไปแชร์ในโลกขณะที่ทำสิ่งไม่ดี มันก็เป็นพลังหนึ่งที่จะไปฉุดโลก ดังนั้นดีที่เราทำไปทำให้โลกสูงขึ้นได้ขณะเดียวกัน สิ่งไม่ดีเราทำมันก็ไปแชร์ทำให้มัน ต่ำลงมาได้แต่ถ้าไปบวกของเรื่องของการที่ว่าประชาสัมพันธ์ โดยที่ มีสื่อ ตรงนั้นน่ะหนังสือป้ายหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะมาเหนี่ยวนำคนได้มากมายเลยนี่เฉพาะป้ายที่มองเห็นข้างทาง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อ่ะตอนนี้มันอยู่ในออนไลน์ใช่ไหมคะ ในออนไลน์สิ่งที่มันนำไปเนี่ยนักประชาสัมพันธ์ ที่ได้เห็นพลังนี้เนาะ ว่ามันมีพลังที่จะเปลี่ยนทุกอย่างมันค่อยๆ ซึมไปที่จะเปลี่ยนได้ด้วย ถ้ามันเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นสิ่งที่เป็นความคิดที่ถูกตรง มันก็เป็นเส้นทางสู่ความพ้นทุกข์ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้ามันไม่ใช่อ่ะถ้ามันไม่ใช่มันก็คือเส้นทางที่ออกไปทำให้คนทุกข์ได้มากมายแล้วก็ทำให้มันบิดเบี้ยวได้ตั้งมากตั้งมาย ตอนนี้แหละที่เราได้เห็นอยู่นะคะ ให้กำลังใจความเป็นสื่อของเราทุกคนนะคะตอนนี้ เอชุนก็อยู่ในจุดของสื่อแต่เรา สื่อสารให้พี่น้องทุกคนเป็นสื่อใช่ไหม ตอนนี้เราก็เป็นสื่อด้วยรูปธรรมแล้วเนี่ยพวกเราก็เอาตัวเองปฏิบัตินี่ก็คือเราก็เป็นสื่อได้นะคะสื่อจากการที่เราปฏิบัติได้นี่แหละแล้วเราก็แผ่พลังไปพลังที่เราทำได้ก็ไปเหนี่ยวนำช่วยโลกในระดับหนึ่งได้ด้วยขณะเดียวกันเนี่ยองค์ประกอบที่เป็นสื่อ เป็นสื่อแชร์ข้อมูลดีๆที่ทางสื่อเราทำไว้นี่ก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งนะคะที่เราจะช่วยโลกได้พี่น้องท่านใดมีฉันทะมีความสะดวกความพร้อม ก็เข้ามาช่วยกันทำเรื่องสื่อตรงนี้เราประชุมสื่อไปแล้วเรายังไม่ได้ประชุมต่อเลยค่ะเราจะมีประชุมกันวันไหนดีช่วย
ครบ ครบ2 อาทิตย์แล้วเหรอคะ
2 อาทิตย์แล้วหรือยังน่าจะใกล้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนั้นน่ะตอนพูดนั้นอยู่บ้านลาด <laughs> ตอนนี้มาทำค่ายที่กรุงเทพไปค่ายหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้แล้ว
ได้ค่ะพี่นิดหน่อย
มาที่นี่ก็น่าจะเป็นเข้าสัปดาห์ที่2แล้วนะคะ
สัก
ค่ะ
27ก็ดีค่ะ
<laughs>
พี่หน่อยก็มีเวลาเตรียมตัวพวกนี้สื่ออื่นๆเขาก็มีเวลาเตรียมตัวพวกนี้
ดีไหมคะ เราก็นัดหมายกันพี่น้องทุกท่านเลยนะคะ เรามีโอกาสของการที่จะมาร่วมกันบำเพ็ญเป็นผู้สื่อสารได้ เนี่ยต้นเรื่องที่เอพูดถึงเรื่องของเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ ค่ะ
ค่ะ
เรา
ที่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีประเด็นเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ วันนั้น
ค่ะ
ได้มีโอกาสคุยกับพี่เอมแล้วก็เมจิค่ะถึงเรื่องการทำสื่อ
ค่ะ
คือเอคุยกับพี่เอมแบบเมจิเรื่องที่ว่าเนี่ยเวลาเราเห็นสื่อของฝั่งตรงข้ามเวลาเขาผลิตสื่อเนี่ย ในขณะที่สื่อของเราอ่ะเราบางครั้งบางคนอาจจะรู้สึกว่าสื่อของเรามันไม่ทันใจไม่เหมือนสื่อตรงข้ามสื่อของเรามันไม่ popular ไม่เหมือนสื่อตรงข้ามเราอ่ะก็พยายามจะผลิตสื่อของเราให้ popular ให้ทันใจให้ฉับไวอะไรเงี้ยให้เหมือนสื่อตรงข้าม แต่เอก็พยายามจะบอกว่า คือมันเหมือนกับเราหนีจากหลุมนึงอ่ะ เหมือนหนีจากเบ็ดปลาอันนึงอ่ะ ไปเจอเบ็ดอีกอันนึงอ่ะมันก็คือหนีจากหลุมนี้ไปอยู่อีกหลุมนึงคือมันไม่ได้พ้นกิเลสหรือพ้นความอยากหรือความไอ้นี่เลยนะคะมันแค่เปลี่ยนหลุมเปลี่ยนหลุมเปลี่ยนหลุมเอบอกเวลาทำสื่ออ่ะอย่าตกหลุมเราเป็นสื่อเองเราอย่าตกหลุมไม่งั้นเรานี่แหละจะเป็นคนพาพี่น้องที่ว่า มาตามสื่อเราอ่ะไปตกอีกหลุมนึงแล้วก็ไปตกอีกหลุมนึงฉะนั้นการทำสื่อมันไม่ได้บ่งบอกว่า เราต้องฉับไวทันสมัยรวดเร็วตอบสนองทุกกิเลสแต่ว่าต้องพึงระวังว่าเราทำสื่อไม่ได้ทำเพราะว่าเรามีกิเลสเพราะถ้าเราทำด้วยมีกิเลสสื่อของเราที่เราสื่อออกไปมันจะไม่โจ่งแจ้งหรอกค่ะเพราะเราอยู่กันมานานอยู่ในมีการขัดเกลาแต่มันจะมีแพรมให้เห็นให้รู้สึกไม่ได้บอกว่าสื่อเราเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่าเวลาเอทำสื่อบางครั้งจะรู้สึกว่าเหมือนเอทำช้าช้าเพราะเอรู้สึกว่าเอก็มัวแต่คิดว่าเราไม่ได้ไปตกอีกหลุมหนึ่งใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกไว้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ มีคำที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์พ่อครูพูดใน ที่เราไป ที่อาจารย์ไปรายงาน ข้อมูลของ ข้อมูลการดำเนินงานของทีมพวกเรานะคะ แล้วก็พ่อครูได้พูดถึงเรื่องของ การประชาสัมพันธ์ ว่า พ่อครูบอกว่าเราไม่ใช้การประชาสัมพันธ์ เราใช้การสื่อสารความจริง ใช้การสื่อสารความจริงแล้วก็ไม่ต้องรีบด้วย ไม่รีบนะคะ ไม่รีบทำตามเหตุปัจจัยนี่แหละ แล้วก็สิ่งที่สื่อสารคือความจริง ตัวนั้นจะเป็นสิ่งนั้นอ่ะ จะเป็นความยั่งยืน ที่แท้จริงอ่ะ ถ้าคำว่าประชาสัมพันธ์คือประชาสัมพันธ์เหมือนกับการที่ทำให้คนเห็นมีความ ไม่ลึกผิวเผินให้ติดใจ แบบนั้นน่ะจะไม่ใช่เป้าหมายของเรา นะคะ เป้าหมายของเราคือสื่อสารความจริงนี่แหละ ที่พวกเราทำอยู่ตอนนี้ ช้าก็ไม่เป็นไร ไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องความเร็วความช้าคือเท่าที่เป็นไปได้จริง ไม่รีบ เพราะรีบคือความใจร้อนใช่ไหมคะ เราไม่รีบ เราไม่ใจร้อน และสิ่งที่เราทำโดยที่คำว่ารีบ มันก็มีกิเลสอยู่แล้วนะ ผลมันย่อมไม่ กิเลสของเริ่มต้นตั้งแต่คนทำเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้ ไม่ถูกทำนะคะ พวกเราทำตามกำลังเท่าที่เราทำได้เพียงเรื่องสื่อของเราตอนนี้เพียงแค่เราคิดว่าเราน่าจะสามารถทำได้รวมพลังกันแล้วก็ทำได้ดีกว่าน่าเป็นอยู่ แล้วก็มาพัฒนา แต่ทั้งหมดนี้เราจะสื่อสารนี่เป็นเรื่องของความจริง ความจริงทั้งความจริงใจของเราด้วย แล้วก็สาระที่เป็นจริง ไปสู่พี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด ก็เป็นเป้าหมายการบำเพ็ญของพวกเรานะคะ พี่น้องทุกท่านสามารถมาเป็นส่วนร่วมได้เป็นองค์ประกอบร่วมกันได้นะคะ วันที่ 27 จะมีการพูดคุยเพิ่มเติมหลังจากเราคุยกันมา3 ครั้งแล้วนะคะ เราตั้งเป้าหมายว่าจะคุยกันเป็นระยะระยะ เวลาเท่าไหร่ดีคะ
เหมือนครั้งที่แล้วไหมคะพี่นิดหน่อยบ่ายโมงครั้งที่แล้วเรา
บ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงค่ะ เนี่ยนัดหมายกัน ในห้องประชุมนี่แหละ พี่น้องได้ฟังร่วมกัน เดี๋ยวตอนเย็นเราไปประชาสัมพันธ์นัดหมายอีกครั้งหนึ่งใน ไปสื่อสารนัดหมายอีกครั้งหนึ่งในห้องอปริหานิยธรรมนะคะ ค่ะ อนุโมทนากับเอค่ะ ค่ะ เอใจพอแล้ว เชิญน้องอาค่ะ เพนเพียรพุทธค่ะ เชิญค่ะ